ท่านผู้ชมวันนี้เราเป็นการทดสอบเครื่อง ทรู แอดเวนเจอร์ ครับว่าโฆษณากันน้ำเปล่าครับ ตามดูนะครับนี่ครับ ยี่ห้ออื่นคงเจ๊งครับ แม่งเจ๋งฮะมันร้อนครับท่านผู้ชมเครื่องมันร้อนดูนะครับ ไม่มีเมตรนะครับเดี๋ยวดูนะครับ โทรศัพท์ยี่ห้อไหนเนี่ยผมรอน้ำมานะครับเนี่ยเดี๋ยวรอดูน้ำนะครับ เดี๋ยวรอดูน้ำนะท่านผู้ชมเดี๋ยวรอดูพร้อมผมนะถ้ามันเจ๋งเปล่าเดี๋ยวรอดูน้ำพุ่งมาครับ ยังเปิดใช้งานได้อยู่นะ ก็ยังติดอยู่ยังติดอยู่โอ้โหของผมค้างเลยไม่ยอมขึ้นมา มาครับมาครับมาครับมันร้อนครับ เครื่องมันร้อนครับมันร้อนครับเนี่ยท่านผู้ชมดูครับ มันไอพีจริงๆ เนี่ยฮะเราเร็วๆนะครับนี่ฮะ ผมไม่จริงครับไอ้จริงๆนี่ ทรู แอดเวนเจอร์ครับเราทดสอบไปแล้ว มันกันน้ำจริงๆ เพราะ IP68 เราออกเคสมากับวัสดุ2ชั้นให้ท่านผู้ชมสบายใจได้ นี่ครับนี่ครับ เราเร็วอยู่สยามนะวันนี้ เราอยู่สยามจริงๆครับเรารีวิวสินค้า ใช้เองบอกต่อครับนี่ครับนี่ครับ เดี๋ยวผมเรียกให้ดู นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ เนี่ย1 2 3 4 5ฮะ ฉะนั้นยังใช้งานได้ปกติเลย ลำโพงอยู่ด้านหลังนะครับ เหมือนกันน้ำจริงๆ หลายท่านถาม โอ้โห ผมท้าครับมาเลย มาครับมาครับราคาแบบนี้หาไม่ได้นะครับเอ้าสนใจไงเดี๋ยวไปดูต่อครับบ๊ายบายครับไป